ค่ะ วันนี้หนูมากินยำแล้วก็ตำที่ร้าน แม่ตำลูกยำนะคะ หนูเอากลับบ้านมากินที่บ้านค่ะ แล้วก็ ยำเนี่ยค่ะ ถ้ากินที่ร้านเนี่ยราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้น อยู่ ร้านเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านมโนรมนะคะ เลียบคลองสองนะคะ ก็จะมีตำปูปลาร้า ลาบหมู ไก่ทอด ตำไทยแล้วก็ยำสามอย่างนะคะ อันนี้ก็จะมีแซลมอน แมงกะพรุนแล้วก็หอยนางรมนะคะ มาลองกินกันเลย ไปเลย ให้กินน้ำกันนะคะ เผ็ด ขอโทษนะคะ เพิ่งรีวิวหนูกับแม่กินไปแล้ว มากินไก่ทอดกัน อืม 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 อร่อยมากเลยค่ะ
โดนัทหกชิ้น ราคา สามสิบหกเหรียญ ร้านไหน เออฮะ นั่นคือไปซื้อโดนัทมาจากร้านไหน ไม่รู้สิ สามสิบหกเหรียญนี่มันแพงมากนะสำหรับโดนัท
อืม
อะไรกันเนี่ย ใคร มันเป็นคำถามสมมติ นายตั้งใจหน่อยได้ไหม ก็ตอนนี้เหรอ ไม่ได้แล้ว เพราะฉันอยากกินโดนัทแล้วเนี่ย ขอให้โชคดีนะ เจมส์ใจร้ายมากๆส่วนเอสราก็ผิดมากๆ แต่พอเขาอะนะเขาก็คิดแผนได้สำเร็จ รับรองฉันจะบอกครูว่าพายไปตกน้ำหนักโตและต้องลาป่วยไปประมาณสามเดือน
อืม
แผนเลวร้าย
สำหรับหนูนะคะ ก็คือหนูชอบไก่ทอดกับ เอ่อ ตำ ตำไทยนะคะ เพราะว่ามัน ไม่เผ็ดมากแล้วก็ อร่อยนะคะ ส่วนอันนี้ ก็อร่อยนะคะ แต่ว่าเปรี้ยวไปนิดเดียว ส่วนอันนี้นะคะ ไม่ค่อยกินเพราะเผ็ดมากค่ะ เผ็ดสุดๆเลย ส่วนอันนี้นะคะ หนูไม่ค่อยกินเพราะว่ามันก็เผ็ดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหนูกินไปแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ รวมๆแล้วเนี่ยอร่อยมาก อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ ร้านแม่ตำลูกยำนะคะ